วันนี้ก็เหมือนทุกๆวันของหนูที่ต้องผ่านเส้นทางที่คุ้นเคยเป็นประจำเพื่อไปโรงพยาบาล ตอนนี้หนูเป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเล็กๆแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น จริงๆ เริ่มต้นหนูไม่ได้ตั้งใจจะเป็นพยาบาลตั้งแต่แรก แต่เรื่องราวที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ มันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของหนู ที่ทำให้หนูรู้ว่านอกจากเกิด แก่ เจ็บ ตาย ที่พยาบาลทุกคนจะต้องเจอแล้ว วิชาชีพการพยาบาลที่แท้จริงคืออะไร
นิดนิดนิดอยู่บ่นิดไปเบิ่งลูกให้เฮาแน่จะมันเป็นหยังนิดนิดนิดอยู่บ่นิดนิดนิดอยู่บ่นิดนิดนิดอยู่บ่นิดนิดไปเบิ่งลูกให้เฮาแน่นิดนิดอยู่บ่ ลูกเฮาเป็นหยังกับบ่โลนิดนิด นิดนิดอยู่บ่
แม่เอียดแม่เอียดใครเป็นอะไรใครเป็นอะไร
นิดไปเบิ่งลูกให้เฮาแน่จักมันเป็นอีหยังมันเจ็บท้อง
ใครเป็นอะไร
เหตุการณ์ในวันนั้นหนูยังจำได้ดี มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หนูได้เห็นอะไรที่หนูไม่เคยเห็นมาก่อน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
และที่สำคัญมันเป็นเรื่องที่ทำให้หนูได้ตัดสินใจอะไรบางอย่าง นี่แม่นิดแม่ของหนูเอง อดีตพยาบาลที่เกษียณตัวเองมาดูแลพ่อที่เพิ่งเสียไป ตอนนี้หนูอยู่กับแม่สองคน ที่ผ่านมาหนูไม่เคยเห็นแม่ในมุมแบบนี้มาก่อน ทั้งๆที่แม่เป็นพยาบาลมาตั้งแต่หนูจำความได้ แต่เหตุการณ์ในตอนนี้บอกตรงๆว่าตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกเลย
แม่
ว่าไงลูก
หนูมีอะไรจะถามแม่หน่อยอ่ะ
ถามอะไรว่ามาเลย
อืม ทำไมแม่ถึงอยากเป็นพยาบาลอ่ะ
ก็ ตอนเด็กๆแม่ฝันอยากเป็นนางฟ้าไง มันได้ช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ดี
เอาดีๆสิแม่
แล้ววันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆของหนูที่เลือกเรียนพยาบาล จากแรงบันดาลใจใกล้ตัวอย่างแม่ของหนู นี่ก็เป็นปีที่สองกับชีวิตนักศึกษาพยาบาลของหนู ว่าไปแล้วที่นี่ก็เหมือนบ้านหลังที่สองของหนูเหมือนกันนะ ทำไมน่ะหรอ ก็เพราะที่นี่พี่ๆน้องๆในคณะก็ดูอบอุ่นรักกันเป็นอย่างดี อีกอย่างเลยก็คงเป็นอาจารย์ของพวกเราที่คอยอบรมสั่งสอนเราอย่างใกล้ชิด อ๋อ เกือบลืมไปอีกอย่าง
ที่เฮาสิเป็นพยาบาล
นี่เลยเหมียวเพื่อนซีของหนูเอง
วิชาชีพที่สิได้อะนะ
สาวน้อยที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นนางพยาบาลโกอินเตอร์
เฮาต้องต้องเตรียมความพร้อมด้วยวะ จังมือนั่นน่ะพี่ปั่นจักรยานแบบเออสวยๆอ่ะเออแบบมีรถกระบะคันนึงแบบขี่ออกมาแบบย่างเร็วเลยแบบขี่มาแบบโอ้แบบเฮ้ยนี่แบบโอ้โหเรายังเสียวแบบเร็วอีหลีเด้
เอาแล้วเป็นยังไงละเอื้อยรถส้นเลยอยู่บ่
อืมบอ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 มันเบรกทันทีเลยรถคันนั้นเพราะอย่างฮู้บ่
เป็นยังไงเป็นยังไง ก็เพราะว่าเขาเห็นคนสวยๆแบบพี่เหมียวไงคะ
เฮ้ย นี่นี่นี่น้องคนนี้ตาถึง
พอได้แล้วเล่นเป็นสิบรอบแล้วเดี๋ยวก็ไปเรียนไม่ทันหรอกปะ
ยังยังว่าบ่จบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาว่าให้ฟังไหมบ๊ายบายค่ะ
ปาเดี๋ยวค่อยมาเล่า
เฮ้ยเป็นตะมวนเนาะเฮ้ยตายแล้วสิเอา
อาจารย์มีเรื่องจะแจ้งให้ทราบ นักศึกษาที่ลงทะเบียนในวิชานี้เนี่ยเราจะได้ไปฝึกงานกันในชุมชน เรารู้ไหมครับว่า ไปฝึกงานเนี่ยเราต้องทำอะไร อ่าเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ฟังนะว่าเวลาที่เราไปฝึกงานเนี่ยนะครับเราต้องไปเรียนรู้ว่าชุมชนเนี่ย เขามี
และนี่ก็คงเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญของนักศึกษาพยาบาลสินะ
ทุนมีศักยภาพอะไร
ว่าแต่ทำไมเราต้องไปลงชุมชน แล้วชุมชนที่นั่นจะเป็นยังไง เราจะต้องเจออะไรที่นั่นบ้าง อืม คิดแล้วก็น่าสนุกเหมือนกันนะ
เออเนี่ยนุชที่เฮาสิไปลงพื้นที่อ่ะเออมันสิเป็นจังใดฮึสิม่วนบ่วะ
อืมก็ไม่รู้ดิแกแต่ก็น่าสนุกนะน่าจะได้อะไรกลับมาเยอะอะ
อืมน่าสิม่วนอยู่เนาะหมู่ก็ไปนำหลายๆเออ
อืม อืมเหมียวเดี๋ยวไปแล้วนะเจอกันวันจันทร์บ๊ายบาย
หึ อ๋อเออบ๊ายบายกลับดีๆเด้ออย่าไปชุดหมอเด้อล่ะ
จ้า ดูห้องดีๆนะ
ค่ะ
แม่วันนี้มีอะไรกินบ้างอ่ะ เหนื่อยจังเลย แม่ เนี่ยข้างนอกอากาศร้อนมากเลยนะ แม่
ดูแลเจ้าของได้เด้อค่ะเดี๋ยวนี้คนเป็นโรคนั้นโรคนี้หลายหลาย
เอานะมารีก็แค่หน้ามืดแค่นั้นเองอากาศมันร้อน
อืมบอกจั่งซี้อีกแล้ว คือตอนเป็นนักเรียนพยาบาลเลย เดี๋ยวหนูขอตัวไปเบิ่งคนไข้ก่อนเด้อค่ะดูแลตัวเองนะพี่ค่ะ
ไปกลับบ้านกัน
คุณภูมิเชิญค่ะ
แม่หมอเขาบอกว่าแม่เป็นอะไรอ่ะ
ก็แค่หน้ามืดเวียนหัวไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเรื่องแค่เนี้ย
ไม่ใช่มีอะไรไม่บอกหนูเหรอแม่
ไม่แม่สบายดีดูเนี่ยหมอให้ยามาแล้วเดี๋ยวก็หาย
อืม
อ๋อแล้วเรื่องที่ลูกเรียนอยู่เป็นยังไงบ้าง
อ๋อก็เดี๋ยวหนูจะต้องไปออกชุมชนนะคะ
อืมน่าสนุกจังเลย
อืมแม่เคยไปไหมอ่ะ
เคยสมัยที่แม่เป็นนักศึกษาแม่ก็เคยไปตั้งเจ็ดแปดวันชนะ
เนี่ยหนูไม่อยู่ตั้งหลายวันแม่ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ
ได้ไม่ต้องเป็นห่วงลูก
แล้วเดี๋ยวหนูรีบกลับมาหา
อืม
บ่ลองลองลองแม่ลองแม่ อุ้ยบ่มวน ไผแน่ต้องการจะมีชายใดไผแน่ต้องการไม้
เฮ้ย คนเต็มไปเบิดเลยเป็นตะมวนเนาะเฮ้ยอาจารย์เอิ้นแล้วไปไป
สวัสดี ผม ในฐานะของตัวแทนตำบลบ้านค้อ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ กสิมีผู้คนอีกผู้หนึ่งครับ เพิ่นสิมาดูแลน้องๆขอเรียนเชิญคุณหมอเชิญครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์แล้วก็น้องๆ นักศึกษาจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกๆคนนะครับ พี่ชื่อพี่หมอชื่นนะครับ ชื่ออาจจะดูเฉยๆนะครับ แต่ก็จริงใจนะครับ ที่สำคัญโสดนะครับ โสด ถ้ามีอะไรสงสัยให้
การลงพื้นที่ชุมชนในครั้งนี้
ถามพี่หมอชื่นได้นะครับขอบคุณครับ
ถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเรานักศึกษาพยาบาลทุกคนจะต้องเจออย่างแน่นอน เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็นอย่างหนึ่ง ในการที่จะต้องมองเห็นสภาพและปัญหาที่เกิดขึ้นจริง รวมถึงศักยภาพของชุมชน จะว่าไปแล้ว ชาวบ้านก็ถือว่าเป็นอาจารย์คนหนึ่งของเราเลยนะ
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ
อาจารย์คะ มันเป็นเงียบๆ เป็นตาย้านคือสิบ่มีคนอยู่นี่
ขอโทษนะคะ มีใครอยู่ไหมคะ พวกหนูเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์มาสำรวจข้อมูลสุขภาพค่ะ
มีคนอยู่ปะครับ
คุณตาสำราญครับ คุณตา อย่างนี้ผมบอกครับ ผมหมอชื่นนะครับ คุณตาอยู่บ้านบ่น้อครับ คุณตา สวัสดีครับคุณตาครับ สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีค่ะ คุณตา ค่ะมื้อนี้อ่าพวกหนูก็มาจากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะค่ะเนาะก็มาขออ่าสัมภาษณ์ข้อมูลคุณตานะคะเนาะอ่าตอนนี้คุณตาอายุเท่าใดแล้วคะเอ่อคุณตาคะตอนนี้คุณตาอ่าอยู่กับไผคะ
หมอชื่น
ครับ
เห็นบักไส้บ่
บ่เห็นเลยตา ล่าสุดนี่ก็ตอนที่มันฝากเงินมากับผมที่มาให้คุณตานั่นล่ะ มันอาจสิยุ่งอยู่มั้งตาช่วงนี้ มันก็เลยบ่มีเวลามาหาคุณตาครับ ตาเป็นจั่งใดแน่ช่วงนี้
ตาสำราญเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของหนูที่ทำให้เห็นว่า
งดเหล้าในเด้อตาเด้อ มันเฮ็ดให้ร่างกายคุณตาทรุดลงทุกมื้อทุกมื้อเด้อ
บางครั้ง เงินก็ไม่ได้สามารถทำให้มีความสุขได้
คันบักชายมันกลับมาให้มันรู้ว่า
อย่างที่ลูกชายแกฝากเงินมาให้เป็นประจำแต่กลับกันความรู้สึกต่างหาก
ตาร่างกายแข็งแรงน่ะ มันก็สิดีใจหลายเลยล่ะตา อย่างน้อยตาก็มีหมอชื่นนี่ล่ะเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่ง
ที่เงินไม่สามารถซื้อหามาได้
เด้อตาเด้อ
ตาครับ ดูแลสุขภาพเจ้าของได้เด้อครับ เรื่องเหล้านี่ให้ลดลงเด้อ อายุก็หลายแล้วครับ เป็นหยังมาสิลำบาก
สวัสดีครับ ก็เป็นมื้อเล็กๆนะครับ จากใจของชุมชนของเรานะครับ วันนี้ขอให้กินเต็มที่เลยนะครับ กินให้เต็มอิ่มเลยนะครับ ขาดเหลืออะไรบอกแม่ครัวเราได้นะครับ วันนี้เราขนกันมาทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ อาหารการกินวันนี้ก็มี แต่แซ่บๆทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแกงไข่มดแดงนะครับ แกงอ่อมนะครับ ส้มตำน้ำพริก โอ้เยอะแยะเลยนะครับ โอ้ชาวบ้านชุมชนเฮาคือสิดีใจหลายเนาะครับลูกหลานมากินข้าวนำมื้อนี้ ยายรวยครับอย่ากินหลายเด้อยาย ลูกหลานมากินข้าวนำมากินหลายเบาหวานขึ้นนะยาย โอ้ย เห็นลูกหลานมากินข้าวนำมื้อนี้ล่ะรู้สึกดีอกดีใจเนาะครับเนาะ ดีขนาดเลยมื้อนี้ เห็นลูกหลานมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาวะทางสุขภาพ ต่อไปบ้านเฮาก็สิมีแต่คนแข็งแรงกันเบิดล่ะเนาะ
หนูไม่รู้หรอกว่าการตัดสินใจทำอะไรแบบนี้ของหนูมันจะถูกหรือผิด และผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง แต่อย่างน้อยๆ อาจารย์ก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการตัดสินใจของหนู ให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองคิด
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ใช่ลูกชายคุณตาสำราญไหมคะ อ๋อ หนูชื่อนุชนะคะ พอดีหนูมีเรื่องจะคุยกับคุณน้าหน่อยอะค่ะ
ไปเบิ่งตาสำราญนะครับตาสำราญตกเฮียน ตาตาว่าเป็นหยังเด้อตาเฮ็ดใจดีๆไว้เด้อตาตาตา
คุณตาคะ
ตาเฮ็ดใจดีๆไว้เด้อตา
อาจารย์กับเพื่อนที่ลานวัดค่ะ
ตา
ต้องรีบตามมาช่วย
ตา ครับ
คุณตาคะ คุณตาคะ
หมอ หมอ ขอกินน้ำแหน่
อ่ะลุกครับลุกไหวไหมครับ น้ำครับ
ใช่ป่ะนี่
ครับพ่อ พ่อผมคิดถึงพ่อแห้งแห้ง ไส้กลับมาแล้วครับพ่อใส่เบิ่งดูแผล โอ้ย แผลเล็กน้อยพ่อบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวกลับบ้านผมจะไปเฮ็ดแผลให้พ่อ เออตุ้ยเป็นไงครับกินยาดีบ่ ตุ้ยกำลังอ้วน เจจังซั่นมื้อเช้าพ่อกินข้าวจะดึกเด้อ เดี๋ยวผมกับพ่อ พาไปนา เนาะพ่อเนาะเพราะว่ากินไป ยังเด็กน้อยอยู่พ่อ ทีหลังค่อย
ฮัลโหลแม่ อ้าวป้าเหยียนมีอะไรคะ
นุช
ป้าเอียด
นุชใจเย็นๆนุช
ป้าเอียดแม่เป็นอะไร
นุชใจเย็นๆนุชนั่งก่อนนุชนั่งก่อนป้าเอียดสิเว้าให้ฟัง นุชนั่งก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆป้าเข้าไปในบ้านป้าไปพ้อว่าแม่ ล้มอยู่ ป้าก็เลยพาแม่มาส่งโรงพยาบาล แล้วก็โทรบอกนุช แม่น่ะ เป็นโรคหัวใจมาโดนแล้ว แม่บ่อยากบอกนุชแล้วมาแม่ก็บอกบ่ให้ป้าบอก เพราะว่าเป็นช่วงที่นุชกำลังเรียนอยู่ นุชเข้าใจแม่เนาะ
นุช นุชเคยทำอะไรที่นุชชอบแล้วรู้สึกไงลูก
อืม ก็มีความสุขนะแม่
อืม ระหว่างที่แม่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะ แม่มีความสุขมากเลยที่ได้ดูแลคนไข้ ยิ่งอยู่ที่บ้านได้ดูแลพ่อของลูกน่ะแม่ก็มีความสุข การทำงานไม่ได้หมายถึงการดูแลเด็กที่เกิดมาใหม่ หรือว่าคนแก่แล้วก็คนที่ตายไป ทุกคนเกิดมาเนี่ยต้องมีหน้าที่ของตัวเอง แม่ก็มีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องดูแลคนไข้ นี่แหละคือความสุขของแม่ที่เป็นพยาบาล
หนูอยากเป็นพยาบาลแบบแม่
ป้าคิดว่านุชนี่เฮ็ดได้ลูกเนาะ นุชจะเป็นคนดีคือแม่ แล้วนุชก็จะเป็นพยาบาลที่ดีได้คือแม่คือกัน
แล้วแม่จะหายไหมป้าเอียด
ป้าบ่รู้ ตอนนี้หมอกำลังซอยแม่อยู่
สองปี หลังจากที่แม่ได้จากหนูไป ชีวิตของหนูก็ทุ่มเทให้กับการเป็นนักศึกษาพยาบาล ตามความตั้งใจของหนูตั้งแต่ทีแรก และที่คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ รุ่นพี่ หรือเพื่อนๆของหนู ก็ได้เป็นแรงบันดาลใจอีกอย่างหนึ่งตลอดระยะเวลา สี่ ปี ที่ทำให้หนูได้รู้และได้เข้าใจความหมายของวิชาชีพการพยาบาลอย่างลึกซึ้ง
เออนุชทำไมหนูไม่ไปทำงานในเมืองเลยจ๊ะ ตอนนี้นะเห็นโรงพยาบาลเอกชนน่ะเขากำลังเปิดรับสมัครอยู่นะ
อืม ทำงานที่นี่ก็สบายใจดีนะจ๊ะนะ อีกอย่างอยู่ใกล้บ้านด้วย คนไข้ที่นี่ก็เหมือนคนไข้ในเมืองนั่นแหละจ้ะ
เอ๊ะ คุ้นๆนะคำพูดนี้เหมือนใครนะ เหมือนเคยได้ยิน
ฮัลโหลว่าไงจ้าแม่พยาบาลสาวโกอินเตอร์
โอ้ย สวัสดีจ้าแม่พยาบาลสาวนาไซเป็นจั่งใดน้อสบายดีบ่
อืมก็สบายดีนะแล้วแกล่ะ
เออเนี่ย ว่าไปแล้ว ก็คิดฮอดหมู่อยู่คณะอยู่เดะ
ก็ค่อยเจอกันวันรับปริญญาก็ได้
เออ อยากให้ฮอดเร็วๆแท้น่ะหึเดี๋ยวไปกินข้าวกับคุณหมอก่อนมีนัดมีนัดบ๊ายบาย
หวัดดีจ้า
นุช
คะ
จะเบิ่งคนไข้ซอยแน่นุช
ค่ะค่ะไปเดี๋ยวนี้แหละ
จริงอยู่ที่ใครหลายๆคนบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นสิ่งที่พวกเราพยาบาลทุกคนจะได้เห็นและได้อยู่ด้วยตลอด แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่า กว่าที่พวกเราจะมาเป็นพยาบาลได้นั้นจะต้องเจออะไรมาบ้าง จิตสำนึกของพยาบาลที่ซ่อนอยู่ในตัวเราและอะไรคือนิยามของวิชาชีพการพยาบาล วันนี้หนูได้รู้คำตอบนั้นแล้ว
เราเหล่าคณะพยาบาล รวมประสานแรงกายและใจมั่น จะรักษาตั้งชื่อสถาบัน หน้าที่นั้นคงมั่นด้วยจรรยา เราต่างมีใจอันใสบริสุทธิ์ ช่วยมนุษย์ทุกชาติศาสนา ถึงยากเข็ญก็พร้อมยอมศรัทธา เพื่อรักษา ชีพเรา ให้ยาวนาน เราเหล่าคณะพยาบาล รวมประสานแรงกายและใจมั่น จะรักษาตั้งชื่อสถาบัน หน้าที่นั้นคงมั่นด้วยจรรยา เราต่างมีใจ อันใสบริสุทธิ์ ช่วยมนุษย์ทุก ชาติศาสนา ยากเข็ญก็พร้อมยอมศรัทธา เพื่อรักษา ชีพเขา ให้ยา